ร้อน การมาคุยเออมาคุยนี่ดิ
จำบทละครไม่ได้เลย
โอ้โหถ่ายพรุ่งนี้เหรอ
ถ่ายละครเหรอ
ร้องไห้เปล่า
อ๋อร้องไปแล้วครับ
อ๋อร้องไปแล้วเหรอ
ไม่มีบทร้องแล้วเหรอ
ตายยังตายยังตายยัง
พรุ่งนี้ตายแล้วแล้วก็
เฮ้ยว่ามาติด
โอ้โห พรุ่งนี้ไปถ่ายละครปะ
ไปครับ แต่เช้าเลยครับตีห้า
โอ้ การ on air เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจครับเอ่อ
ต้องต่อข้ามเวลาปะหรือว่าต่อไอ้นี่เรื่องตลาดอารมณ์เลย
ตลาดอารมณ์ป่ะ ต่อตลาดอารมณ์หรือว่าต่อ
ไม่เคยรู้
บอกเขาดิบอกว่าเร็วๆหน่อย
เออว่างั้นแหละตรงตรงนี้ก็อยากดูเหมือนกัน
โอ้โห เดี๋ยวบอกคุณบอยให้
งานนายเอ็นไปหรือเปล่าครับ
กัน เออนายเอ็นไปไหม
วันที่สิบเจ็ดอะครับ
ไปครับไปครับ
ไปใช่ไหมคะ
ไปใช่ไหม
เอาไป
โอเคจะได้จัดให้
ไปใช่ไหมเออ
โอ้โหพี่พี่จะได้
ได้นะ
ฮะ
จัดให้อะจัดโหด
เปล่า
ขา นี่ไงครับ
การ
ครับผม
อันนี้อันนึง
นี่มาเซ็นตรงนี้หน่อยเนี่ยพี่เขาหนักเนี่ยพี่เขาหนักวะเนี่ย
อ่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฝากถือหน่อยเฮ้ยของใครคะเนี่ย พี่ขอ
ไม่เป็นไรเฮ้ยพาให้มันเดินไปทางนี้เดี๋ยว มีแรงนะครับแถบ
การกันภาพกันการกันปากกาใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ใครครับ
แล้ววันอาทิตย์ถ่ายเปล่าอ่ะถ่ายวันอาทิตย์ถ่ายละครนะ
ถ่ายครับ
ไม่ได้โยนโยนเป็นเหรียญบาท ใช่เองอะไรสกปรก ไม่ใช่ประเทศจีน
เออสิวขึ้น การในละครคู่กับใคร
คือเดินหน่อยรบกวนหน่อยครับแต่ว่ามีเขามาชอบ
ไม่มี อะไรมีคนมาชอบใช่แอนปะ
เอ๊ะ
อ้าวแล้วเขาแก่กว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ก็คือเป็น
ตอนแรกคือตอนแรกตอนแรกก็แบบเรียกพี่อะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
เออเขาก็มาหลงรักเรา แต่ว่าเราก็รักจริงเราก็รักที่จะมีแรงรักแบบ
การ
เสียดายไม่ได้เป็นขอบยางบ้าง
นู่นนี่นั่นคืออะไร
เยอะแยะ
การ
โอเค
การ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 ภาษาอังกฤษ
การเซ็น
การเซ็นหน่อย
การเซ็นหน่อยแป๊บนึง
การเซ็นหน่อย
นี่ครับ
โอเค
การครับ
การก่อนอีกทีดิ ก็ก็หน่อย
เดี๋ยวต้องไปแล้ว
มา
ไปแล้ว
กัน
โอ้ยเซ็นเหรอครับ โอ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวนะไอ้การ
ยังไม่ท่องบทเลยไม่แตกไม่ให้เจ๊ ยังไม่ได้ท่องบทเลยใช่ไหม
ไม่ท่องบทเลยพรุ่งนี้แต่เช้าเลยจริงคุณพี่
ไม่กล้าก่อนรอวันนี้
ไม่กล้าพี่ไม่กล้า
โอ้โห
ฮะถ่ายไม่ทันเลยนะถ่ายไม่ทันเลยเลย
น้องใช้นี่ยังคะที่วันนั้นถามไปอะ สั่งให้ใหม่แล้ว
พี่กุ้งถ่ายไม่ทันเลยแต่เก้าอี้เนี่ยดีมาก